สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Gamgy Channel อีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าหน้าในตอนนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แก้มก็แต่งหน้าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมมันแปลกๆทำไมมันแปลกๆอ่ะเออแก้มนะคะ บอกตรงๆว่าแก้มก็รู้สึกแปลกขนาดที่ว่าคือเราแต่งหน้าครบทุกเสร็จเอ้ยครบทุกจุดเสร็จหมดแล้วนะ แล้วแก้มก็ไปหาเสื้อผ้าใช่ปะแล้วแก้มก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ว่าจะใส่ชุดไหนอ่ะมันก็ดูตลกใส่ accessory อะไรมันก็ดูตลกอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอะไรที่ขาดไปราคาที่สำคัญอ่ะก็คือคิ้วกับไฮไลท์จมูกนั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าคิ้วเนี่ยเป็นมงกุฎของหน้าที่เขาพูดกันประโยคเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงอะวันนี้เราเลยพิสูจน์กันดูว่าเออแต่งทุกอย่างเนี่ยปังหมดเลยนะคอนแทคคอนเทคใส่หมดอะไรอย่างงี้ แต่เราไม่เขียนคิ้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันตลกมากนะคะ มันรู้สึกขาด แล้วก็รู้สึกเหมือนจิ๊กซอว์หายไปประมาณ สิบ ตัว แบบภาพไม่เป็นภาพอะอะไรแบบเนี้ย แล้วประเด็นอะไรรู้ไหมว่าจริงๆแล้วคือคิ้วอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะ คือมันจะมาคู่กับดั้งนะคะ คือวันนี้แก้มไม่ได้ไฮไลท์ดั้ง มันรู้สึกล้นๆโพ้นๆแปลกๆอะเออเอาจริงๆนะแบบตลกมากๆนะคะ จริงๆเนี่ยประเด็นอะมีตัวเด็ดตัวดังอันนึงที่แบบอยากจะมาแนะนำนะคะ เพราะว่าแก้มเพิ่งได้ลองเล่นมานะคะ เป็นแบรนด์มิสทีน มันคือตัวนี้นะคะ เป็นมิสทีน T-Shape Makeover นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไอ้แท่งเล็กๆอันนี้เนี่ยนะ เป็นได้ทั้งที่เขียนคิ้วนะคะ แล้วก็เป็นที่ไฮไลท์ดั้ง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราย้อมคิ้วได้ด้วยนะคะ เป็นถึง สาม อย่างใน หนึ่ง แท่ง เฮ้ย the best ป่ะ แล้วราคาไม่แพงนะคะ ราคานะคะเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าได้สรรพคุณถึง สาม อย่างนะคะ เป็นทั้งวาดนะคะ แล้วก็เคลือบคิ้ว แล้วก็ไลท์ดั้งได้ด้วย ซึ่งเขามีด้วยกัน สอง สี อันนี้แก้มก็เอามาให้ลองดูทั้ง สอง สีเลยนะคะ ว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะได้ไปตัดสินใจเลือกได้ว่าเออผมแบบนี้ควรใช้สีไหนนะคะ เดี๋ยวแก้มจะสวัสดให้ดูหลังแขนว่า สอง สีนี้มีความต่างกันยังไง นี่นะคะก็จะเป็นสองสี ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสีอ่อนก็เหมาะกับสีผมประมาณแบบบลอนด์ไปเลยหรือว่าเทาหรืออะไรที่ต้องการสีอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติ ซึ่งแก้มเนี่ยชอบสีนี้ เพราะแก้มรู้สึกว่าทาสีนี้แล้วธรรมชาติดี อันนี้ก็จะเหมาะผมประมาณแบบผมธรรมชาติขึ้นไปจนถึงผมดำก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งไอ้ที่บอกเนี่ยว่ามันมีสามหัวเนี่ยมันมียังไงบ้างนะ เดี๋ยวแก้มจะเปิดให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นแท่งของเขา แล้วหัวแรกนะคะก็คือจะเป็นหัวที่เขียนค่ะ ซึ่งเป็นที่เขียนแบบปลายเขาเรียกอะไรปลายตัดอะคือเขียนง่ายนะคะ แบบนี้ แล้วหมุนขึ้นหมุนออกสะดวกไม่ต้องเหลาเลย หัวที่สองนะคะก็จะเป็นหัวเคลือบนะคะ ซึ่งหัวเคลือบเนี่ยก็จะเป็นเจลแบบนี้ ซึ่งเจลอันนี้นะก็จะเหมาะกับเขียนแบบหางคิ้ว แล้วก็เคลือบขนคิ้วต่างๆ ให้สีมันดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และหัวสุดท้ายนะคะ ที่แบบว่าพีคสุดก็คือนางเป็นที่ไฮไลท์ดั้งด้วยจ้า นี่ให้ดูนะคะ แต่ว่าที่ไฮไลท์ดั้งเนี่ยจะบอกก่อนว่าสีมันธรรมชาติมากนะ คือเห็นในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยออก แต่ว่าพอมาไฮไลท์จริงๆบนจมูกแล้วว่าธรรมชาติมากนะคะ เหมาะกับมือใหม่นะคะ หัดแต่งนะคะ มือใหม่หัดไลท์มือใหม่แบบบางคนกะระยะแบบกะปริมาณของผงอายแชโดว์อะไรเงี้ยไม่ไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้นะรับรองว่ามันดั้งจะไม่ปลอมแล้วก็จะไม่หลอกแน่นอนค่ะคือแก้มว่ามันสะดวกมากเลยนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแยกว่าซื้อที่เขียนคิ้วหนึ่งอันซื้อที่ย้อมคิ้วเคลือบคิ้วอีกหนึ่งอันแล้วก็ต้องซื้อที่ไล่ดั้งอีกหนึ่งอันอะไรเงี้ยมันดูแบบยุ่งยากสำหรับมือใหม่ที่ต้องการแบบอะไรกระทัดรัดอะไรรวดเร็วแล้วก็อะไรแบบง่ายๆนะคะก็คือแท่งเดียวจบนะคะอันนี้เลยมาค่ะทุกคนเดี๋ยวแก้มจะมาวาดคิ้วให้ดูนะคะว่าแค่คิ้วอย่างเดียวกับไฮไลท์จมูกสองอย่างเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนลุคของแก้มให้เป็น finish look ที่ดูสวยได้แบบง่ายมากเพราะอันนี้รู้สึกขาดมากแบบเหมือนรู้สึกแบบขาดสิ่งสำคัญของชีวิตไปนะคะรู้สึกเหมือนขาดจมูกหายใจไปเลยก็ว่าได้เพราะแบบคิ้วมันเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆอะดูดิแต่งทั้งหน้าแบบจัดเต็มมากแล้วอะแต่ก็ไม่รู้สึกว่าสวยโอเคก็มาเริ่มกันที่วาดโครงคิ้วก่อนนะคะแก้มจะใช้สีเข้มนะคะเนื่องจากว่าสีผมของแก้มเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนมากจนเกินไปมันเป็นสีประมาณแบบน้ำตาลน้ำตาลกลางๆนะคะเออและอีกอย่างหนึ่งคือแบบเนื้อของเขาค่อนข้างนิ่มเวลาเขียนเนี่ยเราไม่ต้องกรีดแรงเลยนะคะแล้วก็วาดง่ายมากเพราะมันเป็นแปรงหัวตัด หลังจากนั้นนะคะก็ฝนด้านในให้เต็ม นี่นะคะหลังจากเราวาดโครงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแก้มก็จะใช้ฝั่งเคลือบคิ้วอันนี้ที่เป็นเจลเนี่ยเคลือบคิ้วอีกรอบนึงนะคะ คืออันนี้เนี่ยจะช่วยให้แบบว่าขนมันเรียงเส้นสวยมันจะเป็นแบบขนก็จะบอกไม่ถูกอะแบบขนมันจะดูเป็นขนขึ้นนะคะแล้วก็ค่อนข้างติดทนเหมือนไปเคลือบให้มันแบบเป็นขนเรียงตัวสวยอะจะเห็นความเป๊ะของคิ้วหน่อยๆคือสีมันจะเป็นสีใสๆนะเนี่ยเหมือนแบบเราก็ไม่ต้องใช้ที่เขาเรียกอะไรอะไม่ต้องใช้ที่มันเป็นแบบมัสคาร่าเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นแบบมัสคาร่าในตัวเลยนะคะเราอยากให้ขนมันไปแนวไหนเราก็แค่ใช้อันนี้นะคะเคลือบไป เพียงเท่านี้คิ้วของเราก็จะปังได้รูปแบบนี้เลยดูดิ before after เฮ้ยมันง่ายมากเอ้ยลืมอีกอันนึงนะคะต้องไฮไลท์จมูกด้วยควรไฮไลท์เลยหรือว่าเขียนคิ้วฝั่งนี้ก่อนดีเขียนคิ้วก่อนดีกว่าเนาะจะได้แบบเห็นความแตกต่างว่าแบบไฮไลท์ก็สำคัญเหมือนกัน คือคือมันเขียนง่ายมากเลยนะเอาจริงๆคือใครที่หาดินสอเขียนคิ้วดีๆแล้วแบบแปลกๆแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วสะดวกเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะของมิสทีนไปหาซื้อนะคะมีขายตามทั่วไปกรุบกริบเลยนะแบบทั่วไปมากๆอันนี้แก้มไปเจอมาแล้วแก้มรู้สึกเฮ้ยมันแปลกอะสามหัวสามเหออะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเอามาแบบลองซื้อมาลองเล่นดูแล้วแบบเฮ้ยมัน work แก้มชอบเจลมันมากเลยอะมันทำให้คิ้วดูเป็นแบบคิ้วเป็นขนอะรู้สึกได้เลยว่าขนมันแบบดูดกขึ้นมาหน่อยนึงอะเห็นปะดูมันแบบธรรมชาติ The best the best คือตัวที่มันเคลือบอันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คิ้วของเราติดทนยาวนานนะคะแล้วก็กันเหงื่อกันน้ำระหว่างวันเนี่ยคิ้วก็จะไม่แหว่งไม่หลุดไม่หายแบบกลับบ้านมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมฝั่งซ้ายฉันหายไปเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นอันนี้หัวหลุดอะไรเงี้ยไม่มีอันนี้ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะเราได้แบบทำการเคลือบคิ้วไปแล้วแบบนี้ต่อมานะคะหลังจากคิ้วเราเนี่ยเป๊ะปังได้รูปแบบนี้แล้วนะคะแก้มก็จะมาไฮไลท์จมูก contour จมูกด้วยด้วยตัวนี้เลยนะคะเขาทำมาเนี่ยให้มันแบบสามารถ contour จมูกได้ด้วยนี่หัวฟองน้ำอันนี้นะคะทั้งสองเบอร์ไม่ว่าเบอร์เข้มหรือเบอร์อ่อนของมันเนี่ยไอสีไฮไลท์เนี่ยจะจะจะสีเดียวกันนะคะคือจะเป็นสีธรรมชาติเห็นปะ มันเห็นอยู่เนี่ยก็วาดไป ก็วาดเป็นโครงแบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆระบายลงมา พอเป็นแบบนี้เสร็จใช่ไหมทุกคน เราก็ใช้นิ้วมือของเรานะคะ ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ ให้สีมันกลมกลืนหายไป ปัญหาจมูกแบน จมูกโต จมูกเบี้ยว ก็จะหายไป ก็จะหมดไปนะคะ หัวมันค่อนข้างเขียนง่าย เพราะว่ามันหัวเล็ก เวลาหัวเล็กเนี่ยเราก็จะสามารถ control ทิศทางได้ง่าย ไม่ต้องแบบเฮ้ยระวังว่าแบบแปรงใหญ่จุ่มเยอะ สีเข้มไฮไลท์ไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ไม่มีปัญหานั้น เพราะว่าเราอะได้แบบวาดโครงมาเรียบร้อยแล้วใช่ปะที่เหลือคือการเกลี่ยให้มันแบบธรรมชาติ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราแบบว่า contour ข้างๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งคือการนำไฮไลท์สีสว่างเนี่ยมาไฮไลท์บริเวณกลางสันของดั้งเราเนี่ยแหละ ทีนี้จมูกของเราก็จะกลายเป็นแบบศัลยกรรมเกาหลีไปในตัวทันที รวดเร็วนะคะ ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีแล้วก็ไม่ต้องไปศัลยกรรมให้เจ็บตัวเลย เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยี เทคโนโลยี เทคโนโลยีนะคะ ก้าวไกลไปถึงแบบการ contour หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ แต่งให้มันสวยได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งมือหมอมีดหมออะไรให้เจ็บสิ้นเปลืองเงินเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังที่แก้มเนี่ยทำให้เห็นแล้วว่าคิ้วกับจมูกเนี่ยจริงๆมันสำคัญแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ แล้วก็ลองฝึกฝนแบบแก้มดู เพราะว่าดูดูจากในคลิปเนี่ยแก้มว่าแก้มสอนไม่ยากนะ ให้ลองค่อยๆ ฝึกๆทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะชินมือของมันเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะ แล้วก็ฝาก subscribe channel YouTube อันนี้ด้วย ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะ คอมเมนต์ถามใต้นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าไปคุยกับแก้มในใน Facebook Fanpage นะคะ Gamgy Makeup เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราหมดเวลาของเราอีกเช่นเคยแล้ววันนี้มาแบบรวดเร็วนะคะ มาให้เห็นถึงประสิทธิภาพของคิ้ว curve อะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าทุกอย่างบนหน้าเราต้องสำคัญหมดนะ เราจะมาแบบลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราก็จะดูแบบเฮ้ยแหว่งแหว่งอ่ะไม่ได้นะยิ่งคิ้วเนี่ยเป็นมงกุฎของหน้าเลยขาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสาวๆบ๊ายบาย
<laughs>